มาติดตามนะครับสรุปผลการแข่งขัน พี พี ที วี วอลเลย์บอลสโมสรชายชิงเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับวันนี้เป็นวันที่สองของการแข่งขันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้จบเร็วนะไม่ได้จบดึกนะเมื่อวานนี้มีสามคู่หลังที่เล่นกันคู่ละห้าเซตนะครับไปไล่เรียงดูผลงานของสโมสรของไทยแล้วก็พูดถึงสถานการณ์ของแต่ละทีมกันหน่อยแล้วกันนะครับในการลุ้นเข้ารอบแล้วก็เดี๋ยวสรุปผลทุกคู่ให้ได้ติดตามกันนะครับ เริ่มต้นกันที่นครราชสีมานะครับยูมิน ซี วี ซี เจ้าภาพนะแล้วก็แชมป์ไทยลีกสองสมัยหลังสุดนะครับผมนัดที่สองนะฮะลงสนามเจอกับเซากัสคับนะครับจากอิรักก็ผลงานของโคราชในเกมนัดแรกก็เอาชนะทีมคัสมาสปอร์ตคลับจากคูเวตไปได้อย่างหวุดหวิดนะใช้คำนี้เลยนะครับบอกว่าเฉือนไปสุดมันเลยทีเดียวนะครับสามต่อสองเซตเกมนัดแรกของโคราชก็ถือว่าเล่นได้ดีแต่ว่าคู่แข่งอย่างทีมจากคูเวตนี่ฟอร์มดีมากนะครับผมทำเอาโคราชก็เหนื่อยเหมือนกันกว่าที่จะชนะได้นะครับวันนี้เจอกับเซากัสคลับจากอิรักซึ่งทีมนี้ก็ถือว่าเป็นคู่ปรับเก่าของทางโคราชนะครับโคราชเคยแพ้ให้กับทีมนี้เมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับในการแข่งขันสโมสรเอเชียที่ไต้หวันนะทำให้โคราชตกรอบแรกนะครับในการแพ้ทีมจากอิรักทีมนี้นี่แหละนะวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเกมนัดแรกของเซากัสคลับนี่ก็ชนะทีมบูเรเวสนิกอัลมาตีจากคาซัคสถานไปสามต่อสองเซตซึ่งต้องบอกว่าเกมนัดแรกของทางเซากัสคลับนี่ก็เล่นได้ดีนะครับผมแล้วก็ทั้งชนะไปสามต่อสองนะครับผมขณะที่เกมนัดนี้นะครับทางโคราชเองมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเล็กน้อยนะครับนาวาอากาศเอกผลิตศึกวรรณโชติหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมนะครับก็ส่งผู้เล่นลงสนามตัวเซตก็เป็นบุญยฤทธิ์วงธรนะครับปีหลังก็เป็นอมรเทพพลหารหัวเสาสองคนนะครับก็ใช้ทางด้านของวันชัยทวิเศษแล้วก็ธนัทบุญภักดีส่วนผู้เล่นบอลเร็วนะครับก็ขยับเอาณัฐวุฒิแตงกระโทกตัวเก่านะครับลงไปเล่นแทนกิติพงศ์สุขศาลาแล้วก็อีกหนึ่งคนก็เป็นฉัตรมงคลประเกตแก้วนะครับผมเกมในเซตแรกต้องบอกว่าทั้งสองทีมเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับจากหน้าของโคราชเนี่ยมีทีเด็ดในเรื่องของเกมรุกแล้วก็ข้อผิดพลาดของโคราชถือว่าค่อนข้างน้อยกว่าด้วยนะครับในเกมนัดนี้ทำให้ เกมของทางโคราชเป็นฝ่ายออกนำได้ก่อนในช่วงต้นเกมแต่ว่าในช่วงท้ายนะครับทางด้านของซาวกัสก็ยังเป็นฝ่ายไล่กลับมานะครับจนกระทั่งทั้งสองทีมที่เสมอกันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เท่าแล้วก็ต้องเล่นแต้มดิวกันนะครับซึ่งแต้มดิวถือว่าโคราชค่อนข้างได้เปรียบถือว่าโชคดีนะฮะได้เปรียบขึ้นนำตลอดเลยนะครับได้ set point ตลอดแล้วก็ทางฝั่งของซาวกัสคลับนี่ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องไล่ตีเสมอตลอดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นลูกเซิร์ฟ ace นะครับโคราชก็ชนะไป สามสิบต่อยี่สิบแปด นะครับก็ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เซต เข้าสู่เซตที่สองเนี่ยเกมของโคราชก็ดีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าช่วงท้ายๆก็ไปพลาดกันเองไปหลุดกันเองจนทางด้านของเซากัสนี่ตามตีเสมอได้ยี่สิบสี่เท่านะจนในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยไปพลาดกันเองนะจังหวะบุกของโคราชบุกไม่เด็ดขาดนะครับตีเสียกันไปทำให้เซากัสขับชนะไป ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด นะครับคือสองเซตที่ดิวกันทั้งสองเกมเลยคือ พอจบสองเซตเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง มันก็มีโอกาสทั้งสองทีมนะที่จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้แต่พอเข้าสู่ช่วงเซตที่สามเนี่ยกลายเป็นว่าเกมของทางเซาท์กัสคลับเริ่มที่จะไปแผ่วกันเองข้อผิดพลาดมีเยอะมากขึ้นนะฮะแล้วก็ทางฝั่งของโคราชเองจังหวะเกมรุกถือว่าทำได้ดีอย่างเกมนัดแรกเนี่ยนะฮะผู้เล่นอย่างอมรเทพถือว่าอาจจะยังไม่ได้ทำแต้มได้เยอะมากเลยแต่กลายเป็นว่าวันนี้อมรเทพเข้ามากลายเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ช่วยทางโคราชทำแต้มได้เยอะมากก็เลยทำให้เป็นอีกหนึ่งอาวุธหลักของทางโคราชที่เอาไปต่อสู้กับทางเซาท์กัสคลับได้นะครับแล้วก็เซตที่สามเนี่ยโคราชก็เอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด กลับมานำอีกครั้งหนึ่ง สองต่อหนึ่ง เซตรวมไปถึงเซตที่สี่เกมของโคราชก็ยังดีกว่านะครับจนกระทั่งเป็นฝ่ายชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ทำให้โคราชเนี่ยชนะไป สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ สามสิบต่อยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ คะแนนนะครับโคราชก็เก็บชัยชนะเป็นเกมนัดที่สองของทีมนะครับรวมผลงานสองนัดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดห้าคะแนนนะครับเกมแรกได้มาสองเกมนี้ได้มาสามนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับผมผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนัดนี้ก็เป็นอมรเทพนะครับผมทำไปทั้งหมดยี่สิบหกคะแนนด้วยกันถือว่าวันนี้ฟอร์มดีเลยทีเดียวสำหรับทางอมรเทพรองลงมาก็เป็นพี่แนบวันชัยนะครับทำไปยี่สิบเอ็ดคะแนนอาจจะพูดถึงเกมอีกคู่หนึ่งในสายเดียวกันนะครับคาสมาสปอร์ตคลับจากคูเวตก็เอาชนะ ซี อี บี สปอร์ตคลับจากศรีลังกาไป สามศูนย์ นะครับ ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ซึ่งทำให้ในสาย A เนี่ยโคราชนำเป็นที่หนึ่งนะครับตอนนี้มีอยู่ห้าคะแนนแล้วก็ที่สองเป็นคาสมานะครับจากคูเวตมีอยู่สี่คะแนนนะครับซาวกัสคลับมีอยู่สองคะแนนนะฮะจากผลงานชนะหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนอีกสองทีมที่ยังไม่ชนะนะครับนั่นก็คือบูเรเวสนิกอามาตีจากคาซัคสถานแล้วก็ ซี อี บี Sport Club จากศรีลังกาสถานการณ์ตอนนี้โคราชถือว่าค่อนข้างได้เปรียบอย่างมากเลยนะฮะในการลุ้นเข้าสู่รอบสุดท้ายเพราะว่ายังไม่แพ้อย่างน้อยผมว่าถ้าชนะอีกสักเกมนึงนะโดยเฉพาะในเกมนัดหน้าเนี่ยที่เจอกับทางด้านของบูเรเวสนิกอามาตีเนี่ยถ้าเกิดโคราชชนะได้ก็น่าจะการันตีผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนนัดสุดท้ายเจอกับ ซี อี บี Sport เนี่ยไม่ว่าจะแพ้ชนะน่าจะมีโอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูงทีเดียวถ้าเกิดว่าเกมในนัดต่อไปนะฮะเจอกับอัลมาตี้เนี่ยถ้าโคราชชนะได้ก็มีโอกาสรอลุ้นกันนะครับซึ่งโคราชกับอัลมาตี้เนี่ยจะเล่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบตุลาคมในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีไปดูอีกหนึ่งตัวแทนของทีมไทยนะครับนั่นก็คือทางด้านของ Diamond Food นะฮะวันนี้ลงสนามเจอกับอีกหนึ่งทีมเต็งนั่นก็คืออัลอาราบีสปอร์ตคลับจากกาตาร์นะครับ Diamond Food ลงเล่นเกมนัดแรกก็เอาชนะ เอ จี เอ็ม เค จากอุซเบกิสถานมา สามต่อสอง เซตนัดแรกถือว่าค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับวันนี้ทางโค้ช เอ นะครับสมบูรณ์นาคผึ่งหัวหน้าผู้สอนของทาง Diamond Food ก็มีการปรับตัวผู้เล่นเล็กน้อยนะครับผมเปลี่ยนตำแหน่งตัวเซตจากเกมนัดแรกนี้ใช้อเล็กซานเดอร์นาวาริตอฟนะครับมือเซตจากเบลารุสมาในเกมนัดนี้ทางโค้ช เอ เปลี่ยนมาใช้ณัฐพงษ์แคะนาคนะครับเบอร์ยี่สิบสองเป็นดาวรุ่งลงสนามเป็นตัวจริงนะครับส่วนตำแหน่งอื่นก็เหมือนเดิมนะครับมีภูสิทธิ์โพนรินในตำแหน่งบีหลังหัวเสาสองคนก็เป็นกิติคุณศรีอุทวงศ์นะครับแล้วก็กันตพัฒน์คูณมีส่วนบอลเร็วก็เป็นกฤษดานินสวัยแล้วก็อนุชิตภักดีแก้วนะครับส่วนฝั่งของอัลอาราบีจากกาตาร์เนี่ยต้องบอกว่า ตัวผู้เล่นเขาดีกว่าชัดเจนอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ว่ามีผู้เล่นโอนสัญชาติมาค่อนข้างเยอะแล้วก็มีตัวต่างชาติด้วยนะตัวต่างชาติของทางอัลอาราบีเนี่ยนั่นก็คือเบอร์สิบเก้านะฮะคอนสแตนตินคัพโควิชจากเซอร์เบียนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือฟิลิเป้แบนเดโรนะครับเบอร์สิบสามจากบราซิลนะส่วนผู้เล่นคนอื่นอย่างอิบราฮิมอิบราฮิมเบอร์สิบหกบอลสั้นกัปตันทีมชาติกาตาร์ด้วยรวมไปถึงเรนันดิเบโรคนนี้ก็เป็นผู้เล่นบราซิลที่โอนสัญชาติมาด้วยนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะแม้กระทั่งตัวเซตนะบ๊อบบี้นะครับชื่อชื่อเท่มากนะบ๊อบบี้ชื่อสั้นๆเลยผู้เล่นโอนสัญชาติมาเช่นเดียวกันนะก็เกมนัดนี้จริงๆเซตแรกถือว่าไดมอนด์ฟู้ดอาจจะออกตัวได้ไม่ดีแต่ว่าได้เล่นไปได้สักพักหนึ่งเกมของทางฝั่งของอัลอาราบีเองก็มีข้อผิดพลาดกันเยอะเหมือนกันนะครับเรื่องของการเสียเองตีเสียบ้างเหยียบเส้นเสิร์ฟบ้างผิดพลาดกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ไดมอนด์ฟู้ดเองก็พยายามค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ขึ้นมาแต่ว่าด้วยความแน่นอนของเกมความแข็งแกร่งในเรื่องของเกมรุกความดุดันพวกนี้อัลอาราบีเขาค่อนข้างได้เปรียบนะครับผมก็เลยทำให้ชนะไปก่อนในเซตแรก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม แล้วก็เซตที่สองนะครับเกมของทางทีมจากกาตาร์ก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด พอเข้าสู่ช่วงเซตที่สามเนี่ยนะครับทางโค้ชเอก็ลองเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัวเซตเอาธนพลจุนเจิมลงไปเล่นนะครับตัวเซตที่เพิ่งย้ายมาจากมอเอเชียกับคุณคาบาน่า แล้วก็ถือว่าทำได้ดีด้วยนะฮะในช่วงต้นๆเกมไปถึงช่วงกลางๆเกมนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงท้ายๆกลายเป็นว่าเราไปมีปัญหาเรื่องของเกมรับเสิร์ฟบ้างแล้วก็ปัญหาเรื่องของเกมบุกนะครับมีโอกาสได้บุกแต่ทำไม่ได้หรือว่าจังหวะเกมรับรับไม่ดีด้วยนะครับทำให้ทาง Diamond Food เนี่ยเกมเป็นรองจนกระทั่งทางอัลอาราบีเชนไฟชนะไปนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะครับเขาไปไล่เอาจริงๆในช่วงท้ายนะก็ทำให้ทาง Diamond Food เนี่ยแพ้ไปนะครับศูนย์ต่อสามเซตก็ทางอาราบีลงเล่นเกมนัดแรกแล้วก็ชนะเป็นเกมนัดแรกถือว่าประเดิมสนามด้วยฟอร์มที่ค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมเต็งที่ไปลุ้นแชมป์กับศรีจันทร์ฟูรัสจากอิหร่านก็ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนัดนี้ก็เป็นคอนสแตนตินคัพโควิดนะครับของทางอัลอาราบีทำไปยี่สิบสี่คะแนนส่วนของทางไดมอนด์ฟูดเนี่ยทำสูงสุดเป็นกันตพัฒน์นะครับทำไปสิบสี่คะแนนด้วยกันนะแล้วก็สถิติอื่นๆที่น่าสนใจนะทางฝั่งของอัลอาราบีนี่รุกไปห้าสิบคะแนนนะครับส่วนไดมอนด์ฟูดนี่รุกไปแค่ยี่สิบเก้านะครับผมแล้วก็บล็อกเนี่ยอัลอาราบีบล็อกไปสิบเอ็ดไดมอนด์ฟูดบล็อกไปห้าเสิร์ฟ ace เนี่ยอัลอาราบีเสิร์ฟไปหก แล้วก็ไดมอนด์ฟูดเสิร์ฟ ace ไปหนึ่งนะครับแล้วก็สิ่งที่ไดมอนด์ฟูดได้มาเยอะมากก็คือเรื่องของเสียเองนะ error อัลอาราบีเสียเองไปยี่สิบสี่แต้มไดมอนด์ฟูดเสียเองไปแค่แปดคะแนนเท่านั้นเองนะนี่คือสิ่งที่เขามอบให้กับทางไดมอนด์ฟูดนะฮะ ว่าเสียเองกันเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าจะลุ้นแชมป์ดีก็อาจจะต้องลดข้อผิดพลาดสักนิดนึงนะฮะสำหรับทางอัลอาราบีนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งของสายนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ เอ จี เอ็ม เค จากอุซเบกิสถานนะครับเก็บชัยชนะในนัดแรกนะครับเอาชนะทีมเรบิสโกจากฟิลิปปินส์ไป สามหนึ่ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะครับผม เอ จี เอ็ม เค ก็ชนะเป็นเกมนัดแรกซึ่งตารางคะแนนของสาย B เนี่ยตอนนี้ เอ จี เอ็ม เค ขึ้นนำเป็นที่หนึ่งนะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สี่คะแนนส่วนศรีจันทร์ฟูรัสจากอิหร่านแล้วก็อัลอาราบีของกาตาร์เนี่ยชนะไปทีมละหนึ่งมีอยู่สามคะแนนเท่ากันนะครับไดมอนด์ฟู้ดอยู่ที่สี่เรบิสโกอยู่ที่ห้านะครับแพ้ไปสองเกมยังไม่มีคะแนนซึ่ง ไดมอนด์ฟู้ดเองจะลงสนามพบกับเรบิสโกจากฟิลิปปินส์นะครับในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะฮะเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็คือวันพรุ่งนี้ไดมอนด์ฟู้ดจะได้พักหนึ่งวันนะจะกลับมาแข่งอีกทีในวันที่ สิบเอ็ด นะครับถ่ายสดผ่านทางช่อง พี พี ที วี เช่นเดิม อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าโอกาสของไดมอนด์ฟู้ดนะฮะในการลุ้นเข้ารอบตอนนี้ก็ยังยังมีอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องชนะในสองเกมสุดท้ายซึ่งรวมไปถึงเกมนัดต่อไปเนี่ยที่จะเจอกับทางของเรบิสโกนะครับไดมอนด์ฟู้ดต้องชนะ แล้วก็เกมสุดท้ายเนี่ยจะได้เจอกับศรีจันทร์ฟูรัสนะครับจากอิหร่านก็ต้องชนะให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าไม่ชนะนี่ก็โอกาสยากนะครับในการลุ้นเข้ารอบแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสายของทางฝั่งของไดมอนด์ฟู้ดเนี่ยก็ก็หนักกว่าอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งจากอิหร่านเองกาตาร์เองหรือแม้แต่เกมนัดแรกที่ไดมอนด์ฟู้ดเจอกับ เอ จี เอ็ม เค มันก็ไม่ง่ายนะครับแล้วก็อ่ะนัดต่อไปนี่เจอกับฟิลิปปินส์ซึ่งก็เป็นนักกีฬาทีมชาติชุดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นก็รอเชียร์กันต่อนะครับหวังว่าอย่างน้อยถ้าไม่เข้ารอบขอสักอันดับสามก็ยังดีนะฮะของกลุ่มเพื่อที่จะไปลุ้นแข่งในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด นะครับผมเดี๋ยวไปดูโปรแกรมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีแข่งขันทั้งหมดสี่คู่เหมือนเดิมนะครับคู่แรกเวลา สิบโมงนะครับในกลุ่ม A ซี อี บี Sport Club จากศรีลังกาเจอกับ South Gas Club จากอิรักนะครับคู่ที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีศรีจันทร์ฟูราจากอิหร่านเจอกับ เอ จี เอ็ม เค จากอุซเบกิสถานนะครับแล้วก็คู่ที่สามนะครับบูเรเวสนิกอัลมาตี้จากคาซัคสถานจะเจอกับนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ของไทยก็มาลุ้นเชียร์กันนะครับทางฝั่งของโคราชถ้าชนะเข้ารอบรองชนะเลิศซึ่งก็จะเป็นประวัติศาสตร์ด้วยนะฮะทีมของไทยเรานี่แทบจะไม่ค่อยเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายในทัวร์นาเมนต์เอเชียอยู่แล้วนะครับถือว่าครั้งนี้โอกาสมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมส่วนในคู่สุดท้ายเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอัลอาราบีสปอร์ตคลับจากกาตาร์จะเจอเรบิสโกจากฟิลิปปินส์นะครับก็โปรแกรมถ่ายสดแล้วก็ช่องถ่ายทอดสดก็ตามนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ